รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
บิ๊กเอ็มโกหกคนไทยทั้งประเทศ
เหมือนเป็นนักโทษเลยฮะเหมือนเป็นผู้ต้องหาคนหนึ่งครับก็
ที่บอกว่าเป็นความรู้สึกเจ็บปวดมากตอนนั้นคือ
แม่ผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็โดนด่ามาแบบนี้แม่ก็ตอแหลลูกก็ตอแหล
ว่าเราไม่เคยกล้ามีความรักหรือไม่เคยมีใครเข้ามา
ไม่มีครับไม่มีใครจีบแล้วก็ไม่กล้าไปจีบใครด้วย
พอเริ่มพังในวันนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมองความสัมพันธ์แบบ one night stand
เราเหงาอะเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ทุกวันนี่ผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังครับ มาพร้อมกับพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับ และอ่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ วันนี้ครับแขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเป็นพระเอกหล่อเข้มเลย
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้จะเข้มแค่ไหนก็เจอมรสุมชีวิตชงเข้มหนักใส่เหมือนกันนะครับ หนักถึงขนาดที่เคยคิดว่า อยากจะออกจากวงการบันเทิง หรือคิดว่าอยู่ต่อไม่ไหวละ เราย้อนกลับไปผมคิดว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยนะตอนนั้นนะครับดราม่าของการถูกหวยทิพย์รางวัลที่หนึ่งอ่ะวันนี้พร้อมเปิดใจในทุกๆเรื่องรวมถึงบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากการที่ได้รับและชีวิตของผู้ชายคนนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้าง และแน่นอนสถานะหัวใจล่าสุดของ Big M ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อสาวๆใจเย็นค่ะ
นี่เป็นเสียงของแม่ยกล้วนๆ
นะคะเต็มที่มากค่ะ ถามก่อนเลย Big M ชื่อนี้คือเป็นชื่อที่เป็นนามปากกาหรือเป็นชื่อที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ตั้งแต่เด็กเลยอะคะ
มาตั้งแต่เด็กเลยครับชื่อเนี่ยมันมาจากรุ่นของรถกระบะยี่ห้อหนึ่งครับ
อ๋
อ๋อ
ใช่แล้วก็
อ
ว่าบิ๊กเอ็มเออคุณคุณละอ่ะอ่ะ
คุณพ่อ อ่ะฮะคุณคุณพ่อเขาออกตอนที่มีผมพอดีตอนเด็กๆผมไม่ชอบเลยนะ
อันอัน อ๋อเหรอไม่ชอบเหรอฮะ
ผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกเวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
แต่มันก็จำได้ดีนะมันก็ไม่ซ้ำนะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาก็เคยได้ยินว่าคนชื่อบิ๊กเอ็มเป็นคนแรกนะ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
เคยเอาเคยเจอใครชื่อซ้ำไหม
ไม่ไม่เจอครับ
อ่ะเห็นไหมมันก็มันก็สร้าง character ได้อย่างหนึ่ง
มีความ unique ที่สุดคือไม่มี
อืม
ใช่แต่ตอนโตชอบครับตอนโตชอบแล้ว
ใครต้องชื่อซ้ำ อ่า
เออเริ่มรู้สึกโดดเด่น
ครับรู้สึกว่าไม่เหมือนใคร
ค่ะ เห็นเห็นบอกว่าตอนนี้ทีมงานไปติดต่อ
ค่ะ
พี่เกมบอกว่ามาเลยมาเลย อะไรคือความตั้งใจในการมา Club Friday Show ของเรา
อยากเจอพี่ฉอดครับผม
อุ้ยพูดอย่างเงี้ยหวั่นไหวนะ
อ่า
ไม่ก็อยากมาฝากเนื้อฝากตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้ว
อ๋
ค่ะ
ก็โดยส่วนตัวก็เอ่อชอบดูรายการนี้อยู่แล้วด้วยครับ
อ
ค่ะนะคะตะกี้เดินเข้ามายังบอกว่าตื่นเต้นนะพี่ตื่นเต้น
ใช่ ตื่นเต้นจริงๆครับผม
ไม่ต้องตื่นเต้นคุยสบายๆก็รุ่นเดียวกันแหละเหมือนคุยเหมือนเพื่อนกัน
อ่าค่ะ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 
ฮะ
หลายคนมารู้จักชื่อของ Big M
ค่ะ
ตรงๆกันเลยจากตอนที่มันเป็นข่าวใหญ่โตคือไม่ได้แปลว่าไม่ดังนะแบบทะลุอ่ะ
ดังอยู่แล้วแต่ดังขึ้นไปอีก
เออมันดังทะลุขึ้นมาจากตอนข่าวเรื่องของหวยทิพย์
ค่ะ
อ่ะฮะ
นะตอนนั้น
ค่ะ
มันคือเกิดอะไรขึ้น
คือตอนนั้นผมกำลังจะทำคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองนะครับแล้วทีนี้ก็ทำธุรกิจอยู่ด้วยแล้วก็จะมีหุ้นส่วนกันหลายคนแล้วทีนี้ก็เอ่อมันเหมือนเป็นการ
ค่ะ อืม
เขาเตรียมที่จะทำแผนการตลาดเพื่อที่จะให้ตัวแบรนด์อ่ะมันเป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยการที่ใช้ผมเป็นตัวกลางอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื
อื
ม
ก็เลย
ม
สร้างเรื่องนี้ขึ้นมา
ในในภาพข่าวก็คือเราจะเห็นว่าน้องบอกว่าน้องถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมคะอ่าแล้วตอนนั้นคือเขาบอกกับน้องว่าอะไรคะ
ทุกอย่างอ่ะมันมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาไปดีลกันแล้วเขาก็จะผมอาจจะเป็นจะมีหน้าที่แค่แบบ
ค่ะค่ะ
ส่งสมมติว่าเขาส่งอันนี้มาแล้วก็อ่ะโพสโพสโพสเลยโพสเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอ่ออย่างที่ที่เป็นข่าวที่บอกว่ามีเงินจ่ายค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้น
อืม
อืม
คือเป็นเงินที่เป็นสปอนเซอร์สำหรับคอนเสิร์ตผมจริงๆ
อ๋
คือผมไม่ได้อะไรเลย
อืมมันเป็นคนละส่วน
อ
ใช่ใช่ผมไม่ได้อะไรเลย
พอหลังจากการที่เริ่มมีการบอกว่าเฮ้ยหวยทิพย์หรือเปล่าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงเหรอกระแสมันค่อนข้างแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถึงขั้นไปว่าคุณแม่เราด้วยในตอนนั้น
อืมใช่ครับใช่ครับก็
ที่บอกว่าเป็นความรู้สึกเจ็บปวดมากตอนนั้นคือ
เป็นคอมเมนต์ในโซเชียลนะครับบอกว่าเอ่อแม่ก็ตอแหลลูกก็ตอแหลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้ย
ก็ก็ก็ด่าแรงเหมือนกัน
ทำไมมันถึงได้ไปพาดพิงถึงคุณแม่
คือไม่ว่าตอนนั้นจะพูดอะไรก็แล้วแต่มันมันจะโดนคอมเมนต์ด้านลบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ผิดหมด
ซึ่งแม่ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็โดนด่ามาแบบนี้เลย
เราให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะในตอนนั้น
คุณแม่เนี่ยแกเป็นคนที่คิดมากมากๆครับแกจะชอบอ่านโซเชียลชอบอ่านคอมเมนต์มากก็จะบอกว่าอย่าไปอ่านบางทีก็ต้องก็ต้องปล่อยผ่านไปบ้าง
ค่ะค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
แต่ภายใต้การปลอบโยนคุณแม่ตรงนั้นเนี่ยตัวเราเองก็บอกว่าเครียดหนักถึงขนาดแบบเจ็บไข้ได้ป่วย
คือช่วงก่อนนั้นมันเป็นมันเป็นสัปดาห์ที่หนักมากๆช่วง สามสี่ วันก่อนก่อนที่จะเป็นวันสิ้นปีก็ เออเครียดเครียดมากจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วทีนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยผมจะต้องไปแถลงข่าวกับพี่ณวัฒน์
อืม
ก็เลยเอ่อไปสวดมนต์สิ้นปีกันในห้องพระนั่นแหละครับ แล้วก็ เอ่อ ร้องไห้กอดกัน
อืม
แล้วมันเป็นวันที่ผมกินข้าวไม่ได้เครียดมันรู้สึกเหมือน เหมือนตกนรกทั้งเป็นน่ะ มันร้อนรุ่มมันมันกระสับกระส่ายมันมันอยู่ไม่ได้แล้วก็เครียดแบบเครียดจริงๆอ่ะ มันกินข้าวไม่ทั้งคำเดียวก็กินไม่ได้ก็อาเจียนออกมา
ซึ่งในวันนั้นเองแน่นอนค่ะก็จะมีคำแนะนำมาจากหลายๆฝั่งหลายๆฝ่าย
คือแต่แต่ละฝั่งนะครับเขาก็จะโทรมาบอกว่าเออ ทำแบบนี้ดิ ฝั่งนี้ก็บอกไม่ได้ต้องต้องทำแบบนี้ไม่งั้นจบนะฝั่งนี้ก็ว่าเชื่อเชื่อต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็แล้วเราเป็นคนกลางอ่ะแล้วคนอื่นก็คือก็คือลอยตัวกันไปหมดแล้วแต่ผมอาจจะต้องเป็นคนที่มาออกหน้าแทนทุกคนเนี่ยผมต้องรับรับทุกอย่างรับหอกที่พุ่งมาทุกทางเลย
ค่ะค่ะ
เขาก็คงจะกลัวว่าการแถลงข่าวจะกระทบกระเทือนแต่ละฝ่าย
ใช่ใช่
แต่สิ่งที่ห่วงกังวลไปกว่านั้นก็คือมันเหมือนชีวิตและอนาคตของเราด้วยเนาะ
แล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับ
การที่เราเป็นคนที่อยู่ตรงนี้นั้นเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะ
ใช่ ค่ะ
เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าในที่สุดแล้วอะอนาคตเราจะยังไงต่อไป
ยังไงต่อ
ตอนนี้มันผ่านไปแล้วแต่ณวันนั้นน่ะความรู้สึกเหมือนกับว่า บิ๊กเอ็มโกหก คนไทยทั้งประเทศเดินเข้าไปนั่งแถลงข่าวสุดท้ายวันนั้นสิ่งที่เราตัดสินใจทำคือเราเลือกทำยังไง
พูดความจริงผมเตรียมใจมาตั้งแต่คืนคืนก่อนที่จะไปพูดแล้วว่าเราจะไม่ฟังใครเราจะ เราจะพูดไปเลย
อืม
ก็คือจะเกิดอะไรก็เกิดอะตอนนั้นคิดเลยว่าถ้าชีวิต ในวงการเราจะจบก็ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเราเราเราทำบุญมาแค่นี้แต่ถ้า
อืม
สังคมให้อภัยเราพูดความจริงไปแล้วแล้วแล้วมันมันเป็นผลดีกับตัวเราแล้วก็ทุกคนเข้าใจเราก็ถือว่าเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เลยตัดสินใจพูดความจริงไปเลย
หลังจากการแถลงข่าวในวันนั้นเรารู้สึกปลดล็อกในใจของเราเองไหมคะ
มันรู้สึกโล่งมากมันเหมือนยก ภูเขาออกจากอกจริงๆเลยครับวันนั้นนะ
อืมค่ะ
แต่ในความสบายใจนั้น <laughs> ก็ยังมีคลื่นลูกใหญ่อีกลูกหนึ่ง
ครับ
ซัดเข้ามา
ใช่ครับแต่
อืม
นั่นคือการที่ทางช่องแจ้งมาว่ายุติขอยุติสัญญา
ก่อน ใช่ครับ
เรารู้อยู่แล้วมั้ยว่ามันจะเกิดขึ้น
ใช่ไหม
ผมเดามากกว่าผมคิดแล้วว่ามันน่าจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน
อืม
เพราะว่าด้วยความที่กระแสข่าวมันแรงแล้วมันก็จะส่งผลกระทบถึงเรื่องภาพลักษณ์ของตัวนักแสดงหรือว่าของทางช่องด้วย
ค่ะ
ช่องไม่น่าจะเก็บผมไว้แน่นอนผมก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้น
ถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆ เอ็มรู้สึกยังไงอะตรงนั้นนะคะตอนนั้น
วันที่ทางช่องโทรมาขอยุติสัญญาตอนที่ทางทางผู้ใหญ่เขาพูดนะครับก็ เหมือนมันพูดไม่ออกครับได้แค่ ครับครับแต่คือเสียงนี่สั่นแล้วนะ
อืม
มันมันไม่รู้จะไม่รู้จะแก้ตัวไม่รู้จะไม่รู้จะอธิบายยังไงฮะ
ค่ะ
เราก็ได้แต่ครับครับขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นต่อให้เสียใจแต่ก็เข้าใจ ทางช่องเป็นอย่างดี
เข้าใจครับ เข้าใจเลยครับครับ
แต่ในตอนนั้นเนี่ยคิดไหมคะว่าไม่เป็นไรเอานะโอกาสข้างหน้าเราก็น่าจะมีโอกาสอะไรที่รออยู่
หรือหรือหรือคิดอีกแบบหนึ่งคือหมดละ
อืม
อนาคตหรือ สิ่งที่เราเคยทำอยู่ในวงการเนี้ยมันจะจบแค่นี้เหรออะไรเงี้ย
เอ้ยแล้ว
ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่
อืมเหมือนเราออกจาก safe zone นะเหมือนเราเราเราเดินออกจากบ้านตัวเปล่า จากที่เราเคยอยู่ในบ้านที่ที่มี ผู้หลักผู้ใหญ่มีพ่อแม่คอยดูแลเราแต่วันหนึ่งเราต้องออกมาใช้ชีวิตข้างนอกคนเดียว
อืม
มันก็รู้สึกว่า ข้างหน้าเราจะเจออะไรเราจะ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้กับเราหรือเปล่าเราจะสามารถ ได้มาแสดงผลงานให้กับแฟนๆได้ดูอีกหรือเปล่ามันมันจะรู้สึกกังวลมากๆเลยครับตอนนั้นนะ
ตอนนั้นก็ยังไม่สามารถออกไปข้างนอกได้อย่างเต็มที่ตอนนั้นความรู้สึกของเราคือ
เหมือนเป็นนักโทษเลยฮะ <laughs> เหมือนเป็นผู้ต้องหาคนหนึ่ง
คือไม่กล้าออกจากบ้าน
เอ่อทาง พี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำว่าเอออยู่นิ่งๆก่อนถ้าออกไปข้างนอกก็ก็ต้อง save ตัวเองให้มากๆแม้กระทั่งไปไปวัดอย่างเงี้ยไปทำบุญก็ ช่วงที่ข่าวแรงๆเลยครับใส่หมวกใส่แว่นนั่งอยู่ในรถใส่หน้ากากไม่อยากให้คน เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้อะไรกลับมาบ้าง
สิ่งที่ได้ก็คือบทเรียนในชีวิตแน่นอน ผมเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ friendly แล้วก็ ถ้าได้รู้จักใครสักคนหนึ่งอ่ะจะเป็นคนที่แบบ ไม่เผื่อใจจะจะให้ใจให้ความเชื่อใจมากๆการที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาผมก็ต้องรู้จักที่จะเลือกคบคนมากขึ้นเราจะไม่เชื่อใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีสติในการคบคน
ค่ะ
แต่พวกพี่ไว้ใจได้นะ
แต่ดูหน้าตาดูมีความระแวงอยู่นะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เคยเคยคิดไหมว่าพอกันทีกับวงการบันเทิง
ไม่ถึงขนาดนั้นมันแค่มีแว็บเข้ามาผมแค่คิดว่าถ้านอนหลับยาวไปเลยแล้วเราไม่ตื่นนะเรื่องมันจะจบหรือเปล่าหรือว่า เราอยากเบรกตัวเองแล้วก็ไปใช้ชีวิตกับคุณแม่ที่ต่างประเทศสักพักหนึ่งแล้วกลับมาดีไหม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีความคิดหนึ่งที่ดึงผมกลับมาก็คือกว่าผมจะมายืนตรงนี้ได้มันผมผ่านอะไรมาเยอะเยอะมากๆผมเคยเจอเรื่องที่มันหนักกว่านี้มากก็เลยมันมันก็แค่เรื่องนี้เองเราก็ต้องผ่านไปไม่ได้เพราะว่าผมคิดว่า คือเส้นทางในวงการบันเทิงของผมอะมันมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมาตั้งแต่เข้าวงการอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ การที่ผมมายืนตรงนี้มันเป็นโอกาสหนึ่งในล้านอะ
อืมอืม
เราจะยอม ท้อเราจะยอมถอยเพียงเพราะเรื่องแค่นี้อุปสรรคแค่นี้ เหรอก็จะคิดอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ในที่สุดนะวันนั้นเรารู้สึกว่าเหตุการณ์มันผ่านไปได้ด้วยอะไรอะวันไหนที่เรารู้สึกว่าฉันพ้นจากวิกฤตนี้แล้วมันมีจุดนะ
ผมว่าน่าจะเป็นหลังจากที่ทางทางช่องประกาศยุติสัญญาคือหมายความว่าพวกพวกดราม่าอะไรต่างๆที่ที่เกิดขึ้นด้วยใช่เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนเข้ามาให้กำลังใจซะมากกว่า
มันก็จบ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือคือถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ถูกใจอาจจะรู้สึกว่านี่คือบทลงโทษแล้ว
ครับใช่ครับ
คือเราไม่สามารถที่จะทำงานในอาชีพที่เราเคยทำได้เหมือนเดิมกับช่องเดิม
อืม
ใช่ครับ
นะคะแต่ในที่สุดอย่างที่เมื่อกี้น้องบิ๊กเอ็มบอกแล้วค่ะว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องแรกในชีวิตอ่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะ ครอบครัวเคยผ่านการล้มละลายมาก่อน
ล้มเลยอ่ะจนเหลือศูนย์ขายบ้าน ขายรถไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็ต้องไปอยู่บ้านเช่าเล็กๆ
ในบางวันมีเงินเหลืออยู่ในบ้านของเราไม่ถึงสิบบาท ตอนเด็กๆก็ผ่านการถูกบูลลี่มาเยอะแยะมากมายเพราะตอนนั้นไม่ได้เป็นเวอร์ชันนี้
อ้วนที่สุดก็คือหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
ตอนที่เรายังแบบยังทรงอ้วนอยู่เนี่ยค่ะแปลว่าเราไม่เคยกล้ามีความรักหรือไม่เคยมีใครเข้ามา
ไม่มีครับไม่มีใครจีบแล้วก็ไม่กล้าไปจีบใครด้วยครับ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก